สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของเราครับ ผมริกกี้ตีดังครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมาก เพราะจะพาทุกคนมาพบกับดาวรุ่งดวงใหม่ของเรา สมาชิกใหม่ล่าสุด นี่คือ เบบี้ ชิริวครับ วันนี้เราจะไม่ได้มาดูแค่ความน่ารักของเขาครับ แต่เราจะมาสแกนโครงสร้างกันแบบสดๆ เราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมผมถึงบอกว่าเจ้าหนูนี่แววดี และมีศักยภาพที่จะเป็นสุนัขประกวด Show Dog ที่ยอดเยี่ยมในอนาคต โดยเฉพาะในเวทีระดับ เอฟ ซี ไอ ครับ ในวัยเบบี้แบบนี้ประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ เราจะมองหาศักยภาพหรือแวว potential ที่เขาจะโตไปเป็นสุนัขที่สวยงามตามมาตรฐานสายพันธุ์ และชิริวก็ฉายแววออกมาหลายจุดเลยครับ จุดแรกเลยที่ผมอยากให้ทุกคนดู และเป็นจุดที่ชิริวโดดเด่นที่สุดคือกระดูกครับ นี่แหละครับที่เรียกว่า heavy bone ของจริง ในวัยเบบี้เท่านี้นะครับ แต่ได้กระดูกที่ใหญ่และหนาขนาดนี้ บอกเลยว่าอนาคตโครงสร้างใหญ่บึกบึนแน่นอน และไม่ใช่แค่กระดูกครับ ดูความแน่น substance ของตัวสิครับ อกเขากว้างและลึกมาก นี่คือพื้นฐานของสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่ทรงพลังตามมาตรฐานอเมริกันอาคิตะเลยครับ ต่อมาเรามาดูที่สัดส่วนกัน สิ่งที่สุนัขประกวดต้องมีคือความสมดุล balance และลำตัวที่กระชับ compact body ซึ่งชิริวมีสิ่งนั้นเลยครับ ลำตัวเขาดูสั้นกระชับไม่ยืดยาว และที่สำคัญมากๆ ดูแนวหลังครับ หลังเขาตรงและแข็งแรงมาก ไม่มีโค้งไม่มีแอ่นเลย นี่คือสัญญาณที่ดีมากๆสำหรับลูกสุนัขวัยนี้ครับ มาดูส่วนหัวกันบ้าง ซึ่งเป็นเสน่ห์ของอาคิตะเลย ถึงจะยังเป็นเบบี้ แต่เราเห็นแววแล้วว่ากระโหลกเขากว้าง broad skull ซึ่งเป็นรากฐานที่ดีของหัวที่สง่างามเมื่อเขาโตขึ้น และดูปากสิครับ สั้นหนาได้สัดส่วนที่ถูกต้องเลย แถมหน้ากากแมสสีดำก็เข้มและชัดเจนมากครับ จุดสุดท้ายที่ขาดไม่ได้สำหรับอาคิตะคือหาง ดูตำแหน่งหางเขาสิครับ ตั้งสูง high set ซึ่งถูกต้องตามมาตรฐาน และการม้วนของหางก็พาดอยู่บนหลังอย่างสวยงามตั้งแต่อายุเท่านี้เลยครับ เยี่ยมมากๆ สรุปนะครับ เบบี้ ชิริวในวัยนี้ ผมกล้าพูดเลยว่ามีแววดีเยี่ยมสำหรับการเป็นสุนัขประกวดในอนาคต สิ่งที่เขาฉายแววออกมาเด่นที่สุดก็คือ กระดูกที่ใหญ่และความบึกบึน ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของสายพันธุ์นี้ แน่นอนครับว่าเขาเป็นลูกของ International Champion ดังนั้นสายเลือดเขาก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ถ้าชิริวเติบโตโดยรักษาสมดุลเหล่านี้ไว้ได้ พัฒนาการเคลื่อนไหวสวยๆนะครับ ผมว่าเขาจะเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองมากในเวทีประกวด เอฟ ซี ไอ แน่นอนครับ ก็ฝากทุกคนติดตามการเติบโตของชิริวด้วยนะครับ คอยดูว่าเขาจะเก่งเหมือนที่ผมพูดไว้หรือเปล่า ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับอเมริกันอาคิตะ หรือการเตรียมตัวสุนัขประกวด คอมเมนต์ถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพจของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมริกกี้กับชิริว ลาไปก่อน สวัสดีครับ